สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ อ่ะตามสัญญาที่เราโพสต์กันไว้ไม่รู้ว่าเห็นโพสต์กันหรือเปล่านะก็คือครบ 1,000 sub นะของช่อง PaiRueai Channel นะฮะเราจะมาแจกของกันนะฮะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง PaiRueai Channel กับ Adirek นั่นเองนะฮะ
ก็จะให้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมโดยกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการแจกของรางวัลน่าจะเยอะเลยหลายรางวัลนะครับผม
เยอะเลยหลายรางวัลเลยนะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ
3 2 1
เอาของรางวัลจากทางฝั่งของ Adirek ก่อนแล้วกันนะ
นี่เลยเอาเป็นอันนี้เลยครับ
ไรวอส
Light Watch ของ Zero One แต่มันไม่ใช่ DX นะ อันนี้จะเป็นแบบตัวแบบเหมือน promo แจกนะครับผมไม่มีขาย
ชิ้นที่2เป็น figure ของ
ไออะไรวะ
ชื่ออะไรไว้ปะ
ไว้เนวิลไว้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นแบรนด์เพสโต้นี่ figure ตัวนี้จะเป็นมือสองนะ แกะแล้วแกะเช็คของใหม่แน่นอนไม่มีตำหนิของ PaiRueai ว่าไง
ช่องผมเนี่ยเนื่องจากว่ามีทั้งแบบโอ้โหหลายคอนเทนต์เลยเปิดการ์ดก็มีทั้งการ์ดจีนการ์ดแท้นะรีวิวหนังสือโมเดลนะฮะเพราะฉะนั้นของรางวัลเนี่ยก็จะคละเคล้ากันไปเริ่มจากนี่เลยการ์ดกันก่อนใบนี้ความพิเศษก็คือมันเป็นใบรัน นี่240/388 เป็นฮิตระดับสูงด้วยนะซึ่งใบเดียวไม่พอเราเอาแถมใบ base แบบใบ base ใบต่ำๆธรรมดาธรรมดาไปด้วยหลายใบเลยนะเนี่ย
ก็ไปทั้งเซตเลยถูกไหม
ใช่เอาไปได้ทั้งเซตเลยเผื่อใครเอาไปไม่มีแฟ้มใส่นี่เราให้แฟ้มไปด้วยในเซตนี้
โอ้เซตนี้คุ้มเลย
เป็นเซต นี่เป็นแฟ้มใส่การ์ดนะต่อมาสำหรับแฟนๆดาบพิฆาตอสูรเป็นเซตใบ base นะฮะใบ base ก็คือเป็นใบธรรมดาก็คือเป็นเซตใบ
โห
base 3เซตก็คือครบเซตเลยในแต่ละเซตนะซึ่งแต่ละเซตเนี่ยก็จะไม่ซ้ำกันนะเซตแรกก็เนี่ยเป็นปึกเลยมีทั้งหมดกี่ใบวะ
เป็นร้อยอ่ะ
27 ใบนะเซตเนี้ยมีใช่การ์ดมันหนาการ์ดใบหนึ่งมันหนามี27
27อ๋อมันหนานี่หว่า
ใบเซตเนี้ยนะก็เอาไปทั้งเซตเลยนะชี้ให้ดู
เบสใช่ไหมนี่เบส
ใช่เป็นใบ base
หมดนี่เลยเหรอ
หมดนี้เลยทั้งกล่องเลย
โอ้โห
เซตที่2อันนี้จะมี18ใบ18 ใบนะนี่ก็จะมีแบบวิบวับเซตสุดท้ายของรางวัลชุดนี้ก็คืออันนี้ มีทั้งหมด27 ใบ27ใบนะเป็นใบเบสเหมือนกันก็ทั้งหมด3เซตในของรางวัลชุดที่2นี้ก็ได้ไปทั้งกล่องนี้เลยนะฮะ3 เซตด้วยกันมีการ์ดจีนก็ต้องมีการ์ดแท้
เป็นใบบาง นะ มีการแท้ด้วย
ไวชวาร์ตรู้จักกันไหม
รู้จัก
นี่
บาชวัต
เป็นปึกอีกเหมือนกัน
ภาษาญี่ปุ่นไหม
ภาษาญี่ปุ่นแท้เลยแต่ว่าอันนี้จะคะเรื่องกันหน่อยนึงจะมีนี่ทูลบลู
อ่า
นี่ มีนี่อายาคาชิทริแองเกิลนะนี่มีนี่เขาเรียกอะไรนะเป็น SR ด้วยเป็นระดับ SR เนี่ยก็คือเป็นใบฟลอยนะฮะ นี่ใส่ top load มาให้อย่างดีเป็นใบฟลอยด้วยนะ
โอ้โหของดีเลยอันนี้
ตามมาด้วย อาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพก็ให้ไปหลายใบอยู่นะ
คุ้มเลยอันเนี้ย
นี่แล้วก็นี่มีอีกเหมือนกันเป็นระดับ Triple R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  ไปเลยใส่ top load ให้อย่างดี แล้วก็ปิดท้ายด้วย slime อีกนิดหน่อยนี่ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็น slime ไปซะแล้ว แล้วก็นี่มันชื่ออะไรนะเวลโดล่านะเป็น
เวโรล่า
RR นะอันนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันนะฮะสำหรับไวชวาร์ตเนี่ยก็ไป
ทั้งปึ้งเลยทั้งหมดนี่
ทั้งหมดนี้เลยเนี่ยทั้งปึกเลย 4 เรื่อง 4 รสด้วยกัน ยังไม่หมดสำหรับคนที่แบบอยากหาพวกลองเมาส์ลองคีย์บอร์ดนี่เลย เปิดให้ดูลายปึ๊บนี่
โอ้อันนี้โชว์ได้เลย
โมโมะซูรุรูฮะนี่
โคตรใหญ่
ก็ลองคีย์บอร์ดได้ลองเมาส์ได้นะฮะสุดท้ายอันนี้มาเป็นเซตอีกเหมือนกันหลายชิ้นเป็นเซตเขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นรวมอนิเมะกันแล้วกันนะรวมอนิเมะรวมแบบของจุกจิกนะนี่
โอ้โห โคตรเยอะ
ทั้งปึ้งเลยนะฮะประกอบไปด้วยชิ้นแรกเป็นแฟ้มจาก Index นะฮะคัมภีร์คาถาต้องห้าม ซึ่งในถุงเนี่ยในห่อเนี่ยก็จะมี5ลายตามนี้เลยเนี่ยเห็นไหม
มีครบเลยเหรอ
ใช่ครบเลย5 ลาย
โอ้โห
ชิ้นที่2ในชุดนี้ก็จะเป็นงานผ้ามาเป็นกล่องแบบนี้กล่องอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะ จะบุบๆนิดนึงนะเป็นงานผ้าของ เลียนะถ้าจำชื่อนางไม่ผิดนะจาก Love Live Sunshine นะภาค Sunshine นะเป็นงานผ้านะขนาดก็เนี่ย100 เซนคูณ64 เซนนะของต่อมาในเซตนี้ก็คือพวงกุญแจจากเนตรเพลิงชานะโหการ์ตูนเก่าเลยนะเป็นหนึ่งในสี่จตุรซึนมาเนี่ยใช่ไหมชานะเนี่ย
โห เอ้ยขอได้ไหม อันนี้แม่แจกได้ไหมขอได้ไหม
ลายต่างกันนะเนี่ยลายคนละลายกันนะแอคคนละแอคกันเห็นไหมต่อมาเป็นโปสเตอร์2อันด้วยกันเป็นโปสเตอร์พลาสติกนะจาก Love Live Sunshine นะเปิดให้ดูลายแรกก็จะเป็น3ตัวละครมาริไดยะแล้วก็คานันลายที่2เป็นจิกะโยกับริโกะ5รางวัลด้วยกันนะสำหรับผม
ห้า รางวัลรวมหก
รวมของคุณก็เป็น7 รางวัล
หกเจ็ด เจ็ดรางวัล กติกานะครับผมกดเพียงกด sub ติดตามช่อง PaiRueai และ Adirek แล้วก็กดกระดิ่งด้วยใช่ไหม
ผม ใช่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราทั้ง2ช่องนะฮะ
ใช่ครับผมเพราะเราก็พลาดกันบ่อยนะฮะคลิป
พลาดกันเอง
<laughs> แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปเนี้ย
คลิปนี้คลิปที่ดูอยู่เนี่ย
คลิปของรางวัลนะครับผม เข้าไปในที่ Facebook ของตัวเองพร้อมติดแฮชแท็กว่า
PaiRueai X Adirek เดี๋ยวเราแบบก๊อปพวกแฮชแท็กอะไรไว้จะได้แบบก๊อปไปแปะกันได้ง่ายๆเนาะ
และที่สำคัญนะผมอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับผม
ไม่งั้นเนี่ยพวกเราเข้าไปตรวจสอบกันไม่ได้นะ
เราจะได้ ใช่แล้วจากนั้นนะครับผมคอมเมนต์
บอกพวกเราหน่อยคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าอยากได้ของรางวัลชิ้นไหนกันบ้าง
ใน YouTube เลยใช่ไหม
คอมเมนต์ใต้ YouTube มาเลยนะใต้คลิปนี้มาเลย
ใต้คลิป YouTube นะ ระยะเวลาร่วมสนุกนะครับผมสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ครับก็จับรางวัลจับยังไงเนี่ย
ก็การจัดรางวัลนะฮะก็จะเป็นการหมุนวงล้อซึ่งเราเนี่ยจะนำชื่อ Facebook นะที่ทุกท่านเนี่ยแชร์ไปนะฮะเอามาหมุนวงล้อว่าใครจะได้ของรางวัลชิ้นไหนนั่นเองนะเราถึงให้เปิดสาธารณะไงไม่งั้นเราก็ไปตรวจสอบเพื่อเอาชื่อ Facebook นู่นนี่นั่นมาไม่ได้ไง
ใช่ก็ของรางวัลทุกชิ้นนะครับผมส่งฟรีหมดไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับผู้โชคดีนะ
นะ
แล้วก็ประกาศผลผู้โชคดีนะฮะในวันที่ 6 พฤษภาคมนะ 2567 นั่นเองนะครับผม
ก็เตรียมตัวเลยนะครับผมของรางวัลอาจเป็นของคุณ
โอเค ก็กิจกรรมช่องผมก็มีประมาณนี้นะฮะ รอ Adirek ครบพันเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาจับแจกกันอีกรอบหนึ่งนะ
Adirek ครบพันนี่เหมือนจะแจกเป็น10 ล้านนะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลย
มูลค่าใช่อาจจะแจกพวกเทสลาอะไรพวกเนี้ย
โอ้โห สุดยอด
ใครที่อยากได้ก็รอเลยครับผมมันจะเป็นแบบกระดาษอย่างดีเลยนะเผาแบบเผาติดไฟได้ง่ายเลย
ส่งไปให้แหวนคนในอีกภพหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้
<laughs> ไปได้ใช้กัน
หลานมากำลังมาแรงก็เดี๋ยวเราก็ทำอยู่ ใช่ใช่ใช่รอเลยครับผมนะกดเลยกดตอนนี้เลย
โอเค ก็มีประมาณนี้ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผม แล้วเจอกัน